สวัสดีค่ะ พบกับอุ้ยคำพาทำค่ะ วันนี้อุ้ยก็จะพามาทำกระทงกลีบใบพลูค่ะ ค่ะกลีบกระทงของเราก็จะมีสามชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองเป็นกลีบใบพลู ชั้นที่สามก็คือกลีบบัวค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้ค่ะ ต้นกล้วยหั่นเป็นแว่นความหนาอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ ไม้กลัด ตะปูเข็ม ดอกกุหลาบ กรรไกร แม็กเย็บ ไม้บรรทัด เทียน และธูปค่ะ ค่ะ ใบตองที่เราจะใช้นะคะ ความกว้างที่ สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ เราจะพับกลีบแรกกันนะคะ พับให้เลยครึ่งลงมาค่ะ แล้วดึงลงมาให้เป็นมุมฉากค่ะ หรือตรงมาค่ะ ดึงกลีบเข้ามาให้ได้สี่กลีบนะคะ ใช้แม็กเย็บค่ะ พับหางใบตองขึ้นค่ะ ใช้แม็กเย็บอีกสองครั้งนะคะ ใช้กรรไกรตัดออกค่ะ ข้างซ้ายก็พับเหมือนกันกับข้างขวาค่ะ ดึงลงมาให้ได้สี่กลีบนะคะ ใช้แม็กเย็บค่ะ พับหางใบตองขึ้นมาค่ะ แม็กเย็บอีกสองครั้งค่ะ กรรไกรตัดออกค่ะ เราก็ได้กลีบใบพลูคุณยายแล้วค่ะ กลีบกุหลาบใช้สองกลีบนะคะ แนบกับกลีบใบพลู กลีบกระทงของเราค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บค่ะ เราก็ได้กลีบกระทงแล้วค่ะ เริ่มจากกลีบเล็กต่อเลยค่ะ ความกว้างที่สิบเซนติเมตร ความยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ พับให้เลยครึ่งนะคะ ดึงตรงลงมาหรือทำให้เป็นมุมฉากค่ะ จับให้ได้สี่กลีบค่ะ ดึงให้เท่าๆกันนะคะ ใช้แม็กเย็บ แล้วดึงหางใบตองขึ้นแม็กเย็บอีกรอบค่ะ กรรไกรตัดออกค่ะ ข้างซ้ายก็ทำเหมือนกันค่ะ ดึงตรงลงมา ให้อยู่ลักษณะหางกลีบใบตองให้ตรงกันนะคะ ใช้แม็กเย็บค่ะ ค่ะ เราก็ได้กลีบใบพลูชั้นที่สองแล้วค่ะ ใช้กลีบกุหลาบสองกลีบเหมือนกันค่ะ กลีบแรกวางแม็กเย็บค่ะ กลีบที่สองวางแม็กเย็บค่ะ เราก็ได้กลีบใบพลูครบสองชั้นแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็คือกลีบบัวค่ะ ความกว้างที่ห้าเซน ความยาวสิบเก้าเซนติเมตรค่ะ กับใบตองค่ะ วางกลีบดอกกุหลาบค่ะ พับเฉียงค่ะ วางกลีบดอกกุหลาบอีกครั้งค่ะ พับตรงลงมาค่ะ พับตรงลงมาค่ะ กลับด้านของใบตองค่ะ ค่ะ แล้วก็ บิดให้เป็นคล้ายๆกับกลวยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ฐานกระทงใบตองค่ะ ใช้ไม้กลัดหรือตะปูเข็มก็ได้นะคะ เราจะห่อด้วยใบตองอีกรอบค่ะ ค่ะ เราก็ห่อฐานกระทงเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มใส่กลีบกระทงกันเลยค่ะ กลีบกระทงกลีบแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นกลีบใหญ่ลักษณะนี้ค่ะ ใช้ไม้กลัดหรือตะปูเข็มกลัดได้นะคะ ค่ะ กลีบกระทงชั้นแรกของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กลีบกระทงชั้นที่สองต่อเลยค่ะ ให้กลีบกระทงชั้นที่สองอยู่ระหว่างกึ่งกลางของกลีบกระทงชั้นแรกนะคะ กลีบกระทงใบพลูเราก็ใส่ครบทั้งสองชั้นแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ใส่กลีบบัวค่ะ เป็นชั้นที่สามนะคะ ค่ะ กระทงของเราก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสามชั้นแล้วค่ะ ดอกไม้ที่อุ้ยจะใส่วันนี้ก็คือดอกรักค่ะ หรือใครอยากจะใส่ดอกไม้ชนิดไหนแบบไหน ก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็ใส่ดอกไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยเทียนและธูปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามอุ้ยคำพาทำค่ะ กดติดตามแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ